เหรียญโป๊ยข่วยติดอย่างไรให้เฮง สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์วันนี้เอาสูตรลับดีๆนะมาฝากเกี่ยวกับการติดเหรียญโป๊ยข่วยติดอย่างไรเอาให้เฮงถือเป็นข้อพลาดที่หลายๆคนพลาดกันมาแล้วนะผมเอาข้อพลาดเหล่านั้นมาวิเคราะห์นะแล้วก็บอกให้กับทุกคนได้รู้ว่าส่วนมากคนที่พลาดจากการติดเหรียญโป๊ยข่วยคุณควรปรับแก้อย่างไรงั้นก่อนจะไปรู้สูตรเหล่านี้ฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์กันด้วยนะใครทำให้ผมครบนะก็ขอให้จบกันที่ความเฮงกันทุกๆคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าเหรียญโป๊ยข่วยนะใช้ในส่วนการปรับเสริมแก้ไขฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นตัวเหรียญไม่ได้แก้ทั้งหมดของฮวงจุ้ยตัวเหรียญช่วยแก้เฉพาะจุดนั้นอย่าลืมนะไม่มียาใดบนโลกใบนี้ที่สามารถรักษาได้ทุกโรคฮวงจุ้ยก็เช่นกันไม่มีสิ่งใดสามารถช่วยแก้ได้ทุกอย่างจากสิ่งสิ่งเดียวในส่วนนี้ของเหรียญโป๊ยข่วยนะช่วยแก้เฉพาะจุดนั้นไม่ว่าคุณจะมีจุดเสียกี่จุดคุณก็ควรใช้เหรียญโป๊ยข่วยตามจุดนั้นๆแต่ก็ใช่ว่าเหรียญโป๊ยข่วยสามารถช่วยแก้ได้ทุกอย่างบางอย่างผมก็จะบอกทุกๆคนว่าไม่สามารถใช้เหรียญโป๊ยข่วยได้นะตรงนี้สามารถใช้เหรียญโป๊ยข่วยได้นะแต่มันจะต้องใช้แก้เป็นเฉพาะจุดเฉพาะจุดไปซึ่งจุดที่ผมแนะนำให้ทุกคนติดกันก่อนเลยจุดแรกคือตรงบ้านเลขที่นะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ช่วยปรับสมดุลให้กับตัวฮวงจุ้ยบ้านเป็นภาพรวมส่วนที่เหลือใครไม่รู้ว่าต้องปรับแก้ตรงไหนของตัวบ้านศึกษาข้อมูลหน้าเพจเมื่อไหร่ที่คุณอ่านเจอแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าใช่เฮ้ยฮวงจุ้ยเราเสียเข้ามาสอบถามหน้าเพจได้แต่เมื่อไหร่ที่ผมบอกว่ามันผิดนะคุณต้องใช้เหรียญโป๊ยข่วยแก้ก็ค่อยสั่งบูชากันไปเพิ่มจุดที่2นะสิ่งที่ผมอยากให้ติดเติมเลยคือตัวรถให้ติดเติมไปเลยโดยเฉพาะรถที่คุณใช้ขับไปทำงานจุดนี้มันมีความเสี่ยงกับชีวิตคุณถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการเดินทางสัญจรเพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่ผมอยากให้เสริมก็คือตัวฮวงจุ้ยอย่างน้อยถ้าตัวทะเบียนรถดีอยู่แล้วมันก็ช่วยเสริมให้ดีเพิ่มขึ้นไปส่วนถ้าทะเบียนรถเสียมันก็ช่วยปรับแก้ผ่อนหนักให้เป็นเบาเพราะฉะนั้น2จุดแรกที่ผมอยากให้ทุกคนมีไว้ติดตัวเลยคือติดที่บ้านเลขที่และที่รถที่คุณใช้งานประจำนั่นเองเรามาดูข้อพลาดกันที่หลายๆคนติดเหรียญโป๊ยข่วยแล้วเฮ้ยทำไมไม่เฮงกันสักทีสิ่งนี้หนึ่งเลยนะจุดแรกเลยคือในส่วนของปัจจัยข้อแรกเลยคือคุณต้องเข้าใจก่อนในส่วนของปัจจัยต่างๆว่าฮวงจุ้ยก็ดีหรือตัวดวงก็ดีแต่ละคนแต่ละสถานที่ความเสียหายความรุนแรงมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับคนป่วยคนป่วยน้อยกับคนป่วยเยอะถ้าคนป่วยน้อยเนี่ยกินยาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าคนป่วยเยอะเมื่อไหร่ที่กินยาแน่นอนนะมันต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเพื่อให้หายป่วยนั่นเองคุณต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนไม่ใช่ว่า ใช้ปุ๊บต้องหายปั๊บบอกเลยว่าไปหาที่อื่นนะงั้นที่นี่คือหลักความจริงหลักธรรมชาติเลยในการปรับแก้ทุกอย่างต้องใช้เวลาถ้าเสียมากก็ต้องใช้เวลาเยอะนะถ้าเสียน้อยก็ใช้เวลาน้อยหน่อยงั้นจุดนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติอย่าใจร้อนบอกได้คำเดียวปรับไปเถอะตามที่ผมบอกสักวันหนึ่งดีขึ้นแน่นอนใครใจร้อนไปที่อื่นได้เลยต่อมาข้อที่2สิ่งที่คุณต้องรู้นะถ้าอยากติดเหรียญโป๊ยข่วยเฮงคือต้องติดให้ครบ3เหรียญในส่วนของการบูชาก็จะเป็น1ชุด1ชุดก็จะมีทั้งหมด3เหรียญบางคนเข้าใจว่าติดจุดละ1เหรียญไม่ได้นะงั้นมันมีความหมายของมันเอาเป็นว่าการแก้ไขปรับเสริม1จุดต้องใช้1ชุดก็คือ3เหรียญนั่นเองงั้นจะต้องติดพร้อมๆกันทั้ง3เหรียญเลยบางคนเหรียญหายบางคนคิดว่าติดจุดละ1เหรียญได้บอกเลยว่าถ้าคุณรู้แล้วนะให้รีบกลับไปเติมให้ครบ3เหรียญอย่าชะล่าใจเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเหรียญเดียวหรือ2เหรียญเผลอๆจากแก้อาจจะเป็นส่งผลเสียให้กับคุณด้วยก็ได้นะฮะงั้นตัวนี้อย่าประมาทต่อมาข้อที่3คือให้ติดตรงจุดตามจุดที่ผมบอกห้ามติดมั่วบางคนไม่เข้าใจคิดว่าตัวเหรียญนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ติดอย่างไรก็ได้คำตอบคือไม่ใช่นะอย่างที่บอกไปเห็นไหมที่เมื่อกี้ผมบอกไปต้นคลิปศึกษาหน้าเพจและอ่านข้อมูลที่ผมสอนแล้วเน้นย้ำนะให้คุณศึกษามาก่อนไม่ใช่อยู่ดีโยนปุ้มเข้ามาแล้วถามว่าฮวงจุ้ยคุณเสียมีตรงไหนเสียบ้างให้บอกอย่ามักง่ายศึกษากันก่อนให้ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าคุณรู้สึกมีการศึกษาข้อมูลว่าจุดนี้เสียเพราะอะไรแล้วก็ค่อยมาถามผมแบบเนี้ยผมอยากจะตอบคุณไม่ใช่อยู่ดีๆส่งรูปทั้งบ้านมาแล้วให้มาถามว่าจุดไหนบ้างเสียอันนี้เรียกว่ามักง่ายผมจะไล่ให้ไปศึกษาหน้าเพจเลยผมไม่สนใจนะว่าคุณคือใครกลุ่มนี้ศึกษาหน้าเพจที่เหลือรู้แล้วว่าเสียถามนี่แหละพอถามแล้วผมบอกว่าอ่ะคุณควรใช้เหรียญนะหรือคุณควรใช้อย่างอื่นนะในการปรับในการแก้ตรงนี้แหละแนะนำให้ถามก่อนเพื่อคุณจะได้รู้ว่าปรับแก้อย่างไรแต่อย่าถามแบบมักง่ายที่ผมบอกไปนะคือถ่ายรูปมาทั้งบ้านแล้วส่งมาแล้วให้ผมดูว่าจุดไหนบ้างเสียคุณจะจ่ายเงินให้ผมเป็นล้านผมก็ไม่ตรวจถ้ามักง่ายแบบนี้ต่อมาข้อที่4การติดเหรียญโป๊ยข่วยให้มีความเฮงคือเหรียญห้ามขึ้นตะไคร่ถ้าเมื่อไหร่ที่เหรียญขึ้นตะไคร่แนะนำให้เปลี่ยนชุดทันทีเหรียญดำไม่เป็นไรแต่แนะนำใครที่บูชาให้ไปเข้ากรอบกันน้ำแบบใสเท่านั้นห้ามใส่สีก็จะได้ยืดอายุของตัวเหรียญนั่นเองเพราะเหรียญเวลาโดนความชื้นก็ดีหรือโดนความร้อนก็ดีมันจะมีการเปลี่ยนสีแต่ในตามความเชื่อเหรียญที่มันขึ้นดำเนี่ยตามความเชื่อเนี่ยก็คือเขาเรียกรับพลังที่ไม่ดีเข้ามาด้วยส่วนหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่ควรเปลี่ยนคือ หนึ่งเลยคือเหรียญมีตะไคร่น้ำกับ2เหรียญแตกหักงั้นถ้าเหรียญยังดำอยู่แสดงว่าเหรียญยังคงรับสภาพยังรับสิ่งไม่ดีได้อยู่แต่เมื่อไหร่ที่เหรียญขึ้นตะไคร่แล้วนั่นแปลว่ามีความเสื่อมแล้ว2คือในส่วนของเหรียญแตกหักตัวนี้คุณควรรีบเปลี่ยนเลยแต่ถ้าเหรียญดำเฉยๆก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมแนะนำคืออย่าพยายามที่เอามาขัดเพราะบางคนใช้วัสดุในการขัดเนี่ยร่วมกับของต่ำซึ่งมันไม่เหมาะสมและดีที่สุดปล่อยไปขึ้นตะไคร่ก็บูชาใหม่แตกหักก็บูชาใหม่หรือถ้ามันดำดูไม่สวยก็บูชาใหม่ก็ได้ไม่ต้องเอามาขัดงั้นต่อมานะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะเขาเรียกว่าไม่เสียก็สามารถบูชาได้บางคนบอกถามบ้านเลขที่ถามมาแล้วความหมายของบ้านเลขที่ออกมาปกติออกมาดีแต่เอ๊ะทำไมฮวงจุ้ยหรือชีวิตเรายังแย่เหมือนอยู่เหมือนเดิมผมกำลังจะบอกว่าบ้านเลขที่ไม่ใช่ทั้งหมดของฮวงจุ้ยบ้านเลขที่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาคนถามบ้านเลขที่ถามบ้านเลขที่แล้วความหมายออกมาปกติออกมาดีไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องใช้เหรียญโป๊ยข่วยในการเสริมเพราะฮวงจุ้ยภายในบ้านของคุณจุดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอาจจะเสียหนักก็ได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดที่เมื่อกี้ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปจุดแรกที่ผมอยากให้ติดเลยคือบ้านเลขที่ติดไว้ก่อนเลยนะตัวเหรียญโป๊ยข่วย2คือตัวรถที่ใช้งานประจำเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่างที่บอกนะถ้าไม่เสียคุณสามารถติดเหรียญโป๊ยข่วยเพื่อเสริมให้ดีขึ้นได้ตัวเหรียญโป๊ยข่วยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันเหมือนวิตามินด้วยเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายคุณแข็งแรงอยู่แล้วกินวิตามินเพิ่มเข้าไปก็ได้มันก็เป็นการเสริมร่างกายให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นมามันก็เหมือนกับกันนะในส่วนของฮวงจุ้ยมันก็ช่วยให้ฮวงจุ้ยเนี่ยย้อนกลับมานะหรือปรับเพิ่มเสริมความดีให้มันมีมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะกับ5จุดข้อพลาดในการบูชาเหรียญโป๊ยข่วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีจุดไหนที่ผมสอนไปในวันนี้นะแล้วมีพลาดรีบไปปรับแก้เสริมให้ถูกต้องและผมเชื่อว่าหลังจากนี้คุณจะบูชาเหรียญโป๊ยข่วยแล้วมีแต่ความเฮงแน่นอนสวัสดีครับ